พี่น้องผาตังขาดเบิดแหละ อ้าโธ่ ล่าสุดพี่น้อง ตูบยายแปรไปเมื่อไหร่พี่น้อง ขาดเบิดแหละบาดนี่ ตายแหละ เห็นแนวเลออันนี้ อิหยังอันนี้คือไปบ่แหละนี่ เห็นแนวเลอเห็นแนวเลออันนี้ สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนผู้ ยายแปรกับคุดมาพี่ยังว่า ว้าพี่น้องมันล่มอีหยังอันนี้ ล่มสาคนผูกคอตายเหรอบ่หรือล่มอีหยัง อู้ยพี่น้องเอ้ย เฮาไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งซ้ำว่าวันล้างโลกพี่น้อง อันคลิปอัน ไฟไหม้อันอยู่อันสหรัฐนั่นเด้พี่น้องอยู่เมืองนอกอะเนาะเฮาเว้าจั่งซี้ซะ ป๊าดโธ่ โจรขึ้นบ้านสิบเทื่อยังบ่ซ้ำไฟไหม้เรือนเทื่อหนึ่ง โพดโพเนาะพี่น้องซ้ำซ้ำเฮาเบิ่งหนังวันล้างโลกก็บ่ปานอันไฟไหม้น่ะ อุ้ย ผู้ซุนผู้อัน ผู้อันบ่เห็นก็มีผู้อิหยังก็มีเฮาเบิ่งอันเขาเจ้าอันออกอันในคลิปหั้นนะพี่น้อง โอ้ย จั่งใดก็ขอแสดงความเสียใจนำเบิดซุผู้ซุคน โอ้ยก็บ่จักแหละโทรบอกตั้งแต่เช้าพู้ให้เก็บผักออกมาเด้อ โทรติดบางหนึ่งนี่ว่าโทรศัพท์ตกน้ำตกในอยู่ใต้อยู่พี่ว่าซั่น ถามว่ามึงบ่กินบ่พันข้าวปุ้นอยากหั้นแหล้วหักคือสิอยากหั้นแหล้วเพราะว่าอยากหั้นแหล้วเพราะบ่ออกมา ไผสิไปประเคนให้มัน ให้มันอยู่นั่นแหละ
เจ็บแอว แล้วรู้บอก
ไผ
กูไปแล้วกูจะดึงไม้ ดึงไม้นะเพราะว่าเจ็บ ดังเขา
ถ้าเอาผักนำเพิ่นก็บ่บ่ได้บ่ได้กินนำมันดอกอะ มันใส่ปุ๋ยมันงามเขียวกุ้มๆอยู่หั้นแหละ
นะ
พ่อเฒ่าพ่อเฒ่า อยากให้กินก็ยากเนาะโทรตั้งแต่เช้าๆผู้บอกตั้งแต่เช้าๆผู้จะแม่นค่าเฮ็ดอิหยังอยู่ บ่อยากยาแล้วเฮ้ยปากไปท้องมันแล้วเนาะพี่น้องก็สิว่าไปลำทำนองนั่นแหละ บ่อยากกินกะจัดมาให้เลยค่ะยังบ่มาก็แล้วแต่ทานโลด อะ
สาธุอยู่ดีมีแห้ง
อันนี้ข้าวปุ้นแล้วก็น้ำจิ้มมัน อันนี้ตำมักถั่วบ่อยากตำมักถั่ว
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
เออฟังเอาเด้อแม่ใจดีเพิ่นให้พรแล้ว ยังบ่ได้เบิดส่ำนี้ได้ยังมีเงินอีกได้ อ้าวไปนั่งสวยๆโลดจะได้ตู่ผู้เตรียมกินพร้อมอีก แอลแอลคาโลเอะ ไม่ ป้าพ่อเฒ่า กินพันข้าวปุ้น อืม
ล้มกะล้มกะแล้วกะเนาะ ให้สิไหวเนาะ
มัน ลมโพดลมโพยังวะ
เมื่อเอามาแนวมาวางก่อน มาเลยค่ะ
อืมนวลโลดซองเถาจะไปจง อืมยองสองเถาบานนี้ยองบาง
สบายดีพี่น้อง
อามิน
หอยพันปลาเลยได้น้ำจิ้มมันก็มีอยู่แกะพันปลาอยู่แล้ว
นั่งลง
ยังบริเบิดเท่านั้นอ้าว
ไหน
อันนี้คือเงิน
โอ้ใบห้าร้อยครับ
ว้าย ขากบอเจ้า
สาธุให้เพิ่นถือเลขเด้อ
งามแท้ใบห้าร้อย
อืมอันนี้เป็นเงินของพี่ตุ้มเพิ่นฝากมาให้มื้อนั่นแหละ ฝากมาให้พันหนึ่งแล้วก็ซื้อของกินมาให้นี้พี่น้องเอ้ยก็ยังเหลืออยู่เจ็ดร้อยกว่าบาทพี่น้อง
ไป ครับ
เหลืออยู่เจ็ดร้อยกว่าบาทพี่น้อง
ฝากเมื่อซื้อฝากเมื่อส่ง ประบุ้งก่อน บักมา จะนะ บักมามันเอายา กับแม่นี่แหละเอายา
อืม
เหนื่อยไหม
นี่แต่ว่าถ้าสองพันถ้าเงินบาทก็สี่สิบบาท
อืม
แต่ว่าฝากมาน้ำมัน อันนั้นก็ได้วะ ฮะ
จิตนี่ยายเคี้ยวบ่เนี่ย
เออ
เออเออแล้วจะ
เนี่ยเกี่ยวอันเอายาปักหม่ำ
เออ
ได้พี่
เอาอันเอาถ้วยไข่แจ่วใส่ ขอบคุณพี่ตุ้มหลายๆเด้อทางฮ่องกง
ให้อยู่ดี อ่าให้อยู่ดีมีแห้ง
ทางเงินทางของกินเนาะเพิ่นก็ให้สองเถื่อสามเถื่อเลยเด้นี่ให้ยายแปรนี่ ให้ยายแปรแหน่ให้เฮานำพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
น้ำจิ้มนี่ก่อน
อ้าวน้ำพันข้าวปุ้น
อ่า เนี่ย
อันนี้ได้
เออ เทใส่ถ้วยละกันมันมีทงมักถั่วดินทงมักพริกอยู่ในหลุมน่ะในหลุมข้าวปุ้นนี่ เอาผสมกัน เด้น่ะทั้งมักหนอกมักนาวหาเด้น่ะ เทปนใส่กันแล้วกันพักห่อข้าวปุ้นแล้วก็ย่องหมดแล้วบัดนี้
โอ้เวียดนามก็ปีเกียรติ ช่วย
เออเฮาว่ายาก็ซื้อออกมาให้บักถั่วก็เนี่ย <coughs> บ่ใส่ก็ได้บักนาวนะใส่แต่ทงบักพริกกับทงอันนั้นมันน่ะเด้นะ
ทั้งว่าอันเครื่องอะนะบ่
เครื่องพันแล้วนี่ เครื่องพันข้าวปุ้นแล้วเป็นสูตรโลด อืม แซ่บอยู่ดอกน้ำพันเขาเจ้าก็ พากินข้าวเที่ยงแล้วนี่
เจงนะกินแล้ว
กินกับหยัง
ไปแดกไปดำไปแล้วไม่เท่านำบ่ยากดอก
อืมกินง่ายๆอยู่ง่ายคือหยัง
มันก็ยากหมู่เนาะหมู่หมู่กินน้ำบ่ได้อย่างเนี้ย
<laughs>
ยากหมู่บ่ได้กินบ่ได้ แต่แล้วก็บอกว่า
เอาบักพริกลงเอาอันนั้นลงบาดนี่ แล้วพี่น้องเอ้ยตะกี้ว่าสิออกมากินซุมนุมกันกินนำกันมันบ่เป็นตาซุมนุมติมันลม เฮาก็นวลอยู่บ้านเลยแล้วแล้วก็เอาออกมาให้ซุเพิ่นซุเพิ่นผู้อยู่อั่นเขากินอยู่ตูบน้อยซุเพิ่น
มันบ่มีบทบางเนาะ
อืมมันมีบ่อนบังมันมีบ่อนบังว่ามากินนำกันสับลาบอันนี้ หวายไปบ่ได้เด้อบัดนี้สิไปกินในขี้ดินน่ะพอแห้งแล้ว
เป็นไรของ
แท้แล้วมันกินทาง
แซ่บอยู่บ่เฒ่า
เห็น เห็นไหม
มันสิแบ่งไว้ให้ลูกชายกันไล่ ไล่หดน้ำกันอยู่พวมนะ <laughs> บ่ทันมัน มันก็แล่นอ้อมมานี่ มันก็แล่นอ้อมเดินอยู่ เมื่อยไล่แล้วก็จบ มันมาให้กวดให้เที่ยให้แม่ อันนี้
ใส่ปลานำได้อบ่เฒ่าบีปลาใส่นำ
อืม
เออ
อืม
จกซีนมันใส่น้ำโลด โอ้ยใส่หน่อยแท้นัวบ่ได้เนาะ อันนี้ไว้ตำยาย
นี่นะ เนี่ย
แกะให้แน่อืมเอาถอดออก
ปลาก็บ่มักเนาะครับ
บ่
<laughs>
ปลาก็บ่มักคือกัน คือกันมือ
ไปย่อจนแอวหักแอวขนบ่
อืม
เด้อโอ้เต้าหาเด้อ
รถมันนี่ก็จะเอิ้นมันบีเอวเดียง
<laughs>
อ้วน
ได้ให้บอกให้ไปย่อ
จะตีงบ่ได้เฮ้ย
เนี่ยมันมักให้ไปย่อ
ปานนั่นผู้ใดยาย
เฮ้ยลั่นกุ้ย
มันลั่นโปะแล้วบ่
ลั่นนะแล้ว
เฮ็ดย่อเองสิ
เจ้าจะไปหาเฮ็ดแหมเจ้าจะเป็นพิการย้อนตัวนั้นมันหนักก็สิไปย่อ
ย่อเองสิ บอกว่าจะเฮ็ดจะเฮ็ดเองดอกขวดนอนยาโลด
เออ
ยังเฮ็ดย่อ อย่าได้ไปเอง
เขาเจ้าพี่ลงป่า ถ้ากินผักนำลูกสาวก็บ่ได้กินดอก เอาผักสลัดคักๆเพิ่นมาห่อว่ะ
อืม ผักสลัดมันปลาในทุกอย่างเนี่ย
มันนี่ไปละเอาคนคือเงาะละ
ไปล้างเลย
พอคือเงาะละ
มันมันมันเบิดแล้วบ่จัก เน่าแล้วบ่จัก
อันนี้
เออนี่แหละ
พอไปล่างไหม
เอา
ไปล้างที่พื้นเนาะ
ไว้คนล่างบ่ได้อันน่ะก็คือเงาะลูกยังวะ นี่ก็ก็ยัง
เจ็บบ่
ห่วยเพื่อขึ้นตามไม้นะ
เออจะเห็ดแม่อย่าแปรแอวขลุย
ตัดยา
ย่อไม่นักพี่น้องแอวขลุย
ไม่ที่บักใหญ่แต่ผู้ชายย่อยังบ่จักขึ้น มันไปเฮ็ด
ฮะ
มันบอกเด้อ
ฮะ พวกน่ะเพื่อขึ้นตามไม้
เก่งเป็นแบกมาจากป่าจากดงผมก็เก่งหรอกง่ายๆฮะมันย่อบ่ขึ้นได้คันสูงคันพายมันน่ะ
เอาเอาย่อ
เออจุกเอาขึ้นมาได้บ่ได้
โอ้ยมันเหี่ยวบ่ล่ะไปตะกินอยู่ติ
อ้องาม
เอาบ่ เจ้ามันอันนั้นก็งามได้พอมัน
ในหนังกินอยู่ในตู้ผู้ได้พี่น้องเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ยังเจ็บบ่ยายแปร
เนี่ยน้ำล้าง มันเยอะจัง
บ่บ่เจ็บมันหาแบบเฮาเฮ็ดจำได้จำหนึ่งแล้วมันอันผิดเด้
เจ้าไปหาซักยาเด้อ ไปบ่ไปซักยา
ผ้าไปไหม
ฮะ
เออพังมึงจะก่อน
นี่เนาะ มันพังก็ได้แล้วมันเสียบรูเสีย
เจ้าจะไปหาเหตุแม่มันเกินกำลังตัวเองนอกบ่เฒ่า
อืม ไม่แบบมันนะเชิญปลาบุ่มพุ่นบักง่ายๆมันย่อมันขึ้นป้าทั่วขึ้นขึ้นบ้าได้วะ
<laughs>
โอ้แห้งผู้ชายยังเบิดขึ้นแห้งผู้ชาย
อืม
เฮ็ดจะดีเพิ่นสิได้
มาพอมึงไปล้างไหมอ่ะ
หัว
ตัวมันงาม
อยากกินบ่เอามาสิไปล้างให้นี่มาผู้อยู่นอกนี่
ออกดูแล้วมันบ่มีมามันเป็นมาแล้วก็เอาทิ้ง ให้มันก็พูดขึ้น
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่อือขี้ฝุ่น นี่แหละพี่น้องสาเหตุที่ข้าน้อยบ่ออกมากิน <laughs> โพดโพแล้วพี่น้องไอ้พวกดงๆ อืม ห่อคำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยแซ่บๆใส่กับเนื้อปลา ผักปานหยัง อืมโอ้ย ว่ากระดอกกระเดี่ยแทบบ่ไอ้นะ
เอาที่
มันโพดแล้วได้นี่
เอากับลงก็
อย่าเอาลงมันเผ็ดให้มันจ้ำกิน มันอะนะ
บ่เผ็ดจ้ะ แต่ว่ามันบ่เผ็ด
มันบ่เผ็ดดอก
เอาจ้อนขึ้น
สบายดีปะลุงไหม
สบายดีป่ะลูก
เออ แม่เท่าไหร่ตีเต
เฮ็ดสิ
ฮะ
เฮ็ดไปทำไมพ่อแม่กดเทียนแน่แก้มหน้าหัวให้ ไปหน้ากับภาษาหน้าใช่ หายที่หายใกล้น้ำกันจำไปกินเถอะ
กินไหมมา ไม่กินเป็นบ่
ฮะ
ปั้นของคุณ
กินเป็น
อืม
ฉันกินบ่เป็นสิกินเห็นแล้ว
อืม เอาลงบ่ลูก เอาลงบ่
บ่เอาลงดอกหำบ่แม่นแนวมัน
นะค่ะ
ให้มันจ้ำกินเองมันหั้นนะยาย
ด้านชน
ตอบได้นี่
อืมแกะออกโลด
เสือห้าลูกไปแล้วเสือมันสิหลอก เอามันผิดอันหลานลูกเลยเนาะ
อืม คือนั่งเงยลูกนี่ลูกยากได้แม่นบ่
บ่แล้วเพื่อคือตามอันนี้
โอ้ย
เราจะไปซักยาคะแนนมื้อเช้าแห้งเจ็บ
โอ้ย
ตอนแรกไปแห้งเจ็บ
ไปได้ยายแปรหาซักยาได้
ไปเฮ็ด สามมื้อยังทันเช้าเด้
คันว่าลั่นโพกปานนั้นน่ะเนาะบ่
อย่ามัน
โอ้
เฒ่า
ยยามันดอก
อย่า
นี่นี่แล้วเป็นที่ก้อนนี่เอ้ยข้าใครไปหาหมอเนี่ยจมทอดน้ำเช้านี่
อืม
ตั้งแต่หึงอะไร มันคอยที่ตายนะขึ้นมาให้เอาใครไปข้างยาอยากขึ้นมาเอาไป อืม ให้ชอบแบบมันนะไม่ใช่เฮ็ดหรอก คือใครเลย เนี่ย
กลาง ปลา
ไอ้มากๆค่ะ ไม่มีบ่ยา
เอาให้มันกินโลด
ยายาที่งานไหน
เออเอากินโลดให้กินโลด
ยานะ
มันดูลมนะพี่น้องโอ้ยมันเกินไปลมน่ะเกินเกินส่ำนี้แหละเด้อพี่น้องเอ้ยจะสิได้พายายแปรไปซักยาได้นี่